สูตรอยู่แค่นี้พี่ สูตรเช้าชนเช้า
สนับสนุนโดย ยูนิโคลยีน
บริษัท ที โอ เอ เพ้นท์ประเทศไทยจำกัดมหาชน
ใครเปิดมาเจอต้องหยุดค่ะ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาแบบนี้ค่ะ และนี่คือหน้าของปานธนพรค่ะ ที่ทั้งแก่โทรมนะคะ ริ้วรอยใต้ตาตีนกาโหนกแก้มพังค่ะ แต่พอหน้าพังแบบนี้นะคะ ก็มีสินค้าติดต่อมาให้รีวิวเยอะมากเลยค่ะพอเราใช้แล้วไม่ถูกใจใช้แล้วไม่เห็นผลก็ไม่กล้าที่จะแค่รับตังค์เขาแล้วก็มาพูดนะคะ แต่นี่คือสินค้าตัวเดียวค่ะ ที่ปานธนพรกล้าพูดให้เขาเพราะว่าใช้จริงๆค่ะทราจีน่ากระปุกแดงตัวนี้นะคะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ทั้งในแนวตั้งหว่างคิ้ว ร่องแก้มและแนวนอนค่ะ เส้นหน้าผากใต้ตาตีนกาจะแลดูเบาบางลงโปรโมชั่น ห้า นาทีทองที่มีแค่เฉพาะตอนนี้เท่านั้น ถ้าใครฟังอยู่นะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ ใครไวใครได้อย่าลังเลนะคะ กดมาจองไว้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจทีหลังก็ได้ค่ะ โทรมาเลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Tragina Brand นะคะ ห้า นาทีนี้ไม่จำกัดสายรับไปเลยค่ะ เซรั่มนะคะ สอง กระปุกใหญ่ สอง กระปุกขนาดพกพา และโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิว ห้า ชิ้นปกติ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใช้ไปเลย สาม เดือนเช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาทค่ะ โลชั่นน้ำหอมตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ หลอดใหญ่ค่ะ กลิ่นใหม่หอมแพงมากๆเลยนะคะ ปกติหลอดละ หนึ่งพัน บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะแถมฟรีให้ไปเลยค่ะ ในเซ็ตกดมาจองไว้ก่อน ค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้ค่ะ ใครที่เคยฟังผ่านๆนะคะ และคิดว่าเดี๋ยวค่อยโทรก็ได้ คิดใหม่นะคะ วันนี้โปรนี้ไม่ได้จริงๆ เพราะมีให้แค่ตอนนี้ใน ห้า นาทีนี้เท่านั้นค่ะ โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือ ไลน์ at Tragina Brand ทั้งหมดนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาราตัวพ่อตัวแม่ในวงการเยอะมากนะคะ ที่ใช้ Tragina ค่ะ ถ้าไม่ดีจริงใครก็จะกล้าออกมาพูดให้ สี่ห้า ปีคะเสียชื่อเขาหมดค่ะ ถ้าคุณดูอยู่นะคะ อยากให้มั่นใจและกล้าเปิดใจลองทราจีน่ากระปุกแดงตัวนี้ ถ้าไม่ดีจริงตามที่พูดนะคะ คุณจะไม่มีวันได้เห็นปานธนพรนะคะมานั่งการันตีแบบนี้แน่นอน โทรเลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Tragina Brand ห้า นาทีไม่จำกัดสาย เซรั่ม สอง กระปุกใหญ่ สอง พกพา และโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวนะคะ จาก หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรมาเลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใหม่โอตินสมาร์ทเมาส์มิลสูตรเติมน้ำตาลทราย สามเปอร์เซ็นต์ ความอร่อยที่แม่วางใจลองเลย
พอทะเลาะกันฉ่ำรู้สึกท้อจนคิดอยากปล่อยมือ เคยพูดกับเขาด้วยนะ ถ้าทำอย่างนี้ฉันจะเอาลูกหนีไปเลย
สวัสดีค่ะ เราขอโทษนะ
วันนี้รู้นะไม่รู้ใคร ขอจัดเต็มขนทัพปรัชนีที่โชว์ความสามารถสุดว้าวมาให้ชมกันไปชมกันเลยครับ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
เราตั้งใจทำลูกชิ้น
จ้า
ก็เพื่อทุกคน โกเด้งโฮเด้ง ลูกชิ้นคุณภาพของทุกคน
ฝุ่น เชื้อรา และแบคทีเรียจากพื้นผิวที่เสื่อมสภาพ อยู่ใกล้ตัวเราทุกลมหายใจ ช่วยลดโอกาสการเกิดด้วยซูเปอร์ชิลที่มีเทคโนโลยี ช่วยป้องกันพื้นผิวไม่ให้เสื่อมสภาพ ช่วยกัน repaint บ้านให้สวยด้วย ที โอ เอ
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง มาจิคลีน
มาต่อกันที่เส้นทางการเข้าวงการบันเทิงของเหล่าซุปตา